สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตส่องคนรักเก่าไม่ใช่อัปเดตส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุท้ายสุดกันในวันนี้ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ 16 ถึง 30 กันยา อาจจะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วไป เพราะฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะดินจ๋ามา เรามาดูความสัมพันธ์คุณก่อนแล้วค่อยไปส่องคนรักเก่า สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านเก่าๆใหม่ๆที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ เรามาดูกันซิว่า ความรักของคุณนี้จะเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาหรือปัจจุบัน บางอันผ่านไปแล้ว บางอันกำลังเป็นอยู่ หรืออนาคตกำลังจะเป็นความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนกันและเลิกกันทำไม ส่องคนรักเก่าก็คือต้องเลิกกันไปแล้วถูกไหมอ่ะ มาดูกัน The Fool เป็นไพ่ใบแรกเลย เด่นพฤษภกันย์มังกรค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางนะ เดินทางไปไหนช่วงนี้ถ้าเดินทางแล้วจะดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ย คุณได้รับอิสระ หรือมีความรู้สึกว่า ต้องจมอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ก็จริง มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับสถานการณ์ใดๆก็ตาม ได้ยินเสียงฝนไหมคะ พายุมันเข้าบ้านอาจารย์ฝนตกหนักมาเป็นเวลาหลายวันแล้วไม่รู้น้ำจะท่วมหรือเปล่า <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องทนอยู่กับความโดดเดี่ยวไหม ความเป็นอิสระมีก็เรียกได้อย่างเสียอย่างไหม ความเป็นอิสระนะมี แต่มันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวเดียวดาย รู้สึกถึงการต้องทนในบางสิ่งบางอย่าง ทนกับอะไรอยู่คะ ทนต่อการจากไปของใครบางคน พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตหรือเปล่า คุณอาจจะที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนต้องปรับตัว คุณเป็น The Empress เลยนะ คุณเป็นคนเข้าใจคนอื่นได้ดีอ่ะเขาเรียกว่าคนที่สามารถเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครเข้าใจคุณก็ได้นะ คุณมีความอ่อนอยู่ข้างใน มีความแข็งกร้าวอยู่ข้างนอก หรือว่าบางคนก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นได้ แต่ก็อยากได้ก็ต้องการคนดูแลด้วยเช่นเดียวกัน แต่รักอิสระค่ะ ชอบเดินทาง ชอบทำนู่นทำนี่ ไม่ชอบถูกกะเกณฑ์ ไม่ชอบอยู่ในระเบียบ ความคิดที่เป็นอิสระ การเดินทางชีวิตที่เป็นอิสระใดๆก็ตามของคุณอะไรอย่างเงี้ย Queen of Pentacles ช่วงนี้ดูเงียบๆเหงาๆดูอย่างที่บอกการเริ่มต้นใหม่คุณต้อง เหมือนคุณพยายามที่จะฝ่าฟันที่จะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทั้งๆที่มันทุกข์ไหมมันทุกข์ค่ะ มันไม่ได้มีความสุขแต่มันทีคุณอาจจะรู้สึกถึงการเลือกอะไรไม่ได้ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ต่อให้ปรับตัวก็แล้วต่อให้คุณจะใช้พลังงานที่มีอยู่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งมันก็ช่วยอะไรคุณไม่ค่อยได้เลย นะจ๊ะ The Hangman มาบอกว่าอะไรมาบอกว่าต้องทนนั่นแหละทนเสียสละบางทีคุณต้องเสียสละเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อได้ไว้ณสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียสละความรัก หรือเสียสละอะไรก็ตามเพื่อที่จะ มี แนวชีวิตที่เดินต่อไป เป็นคนเสียสละ ความสัมพันธ์เนี้ยมันรู้สึกถึงความสั่นคลอนจะไปต่อก็ไม่ง่ายเลยนะจะเลิกราก็ไม่ง่าย ยิ่งถ้าใครคบซ้อนๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะ มันอาจจะเป็นความรักที่คุณรักแล้วเสียสละจำยอมจำทนจำใจ แต่ว่าความรู้สึกที่มันค้างคานี้สิมันไม่สามารถตัดรอนออกไปได้ความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยมัน10 ดาบเลยนะ เขาก็ทบทวนถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทบทวนถึงความสัมพันธ์ข้อดีข้อเสียระหว่างมีคุณกับไม่มีคุณเหมือนกันแต่เจ็บไหมเจ็บนะ10 ดาบเลย นอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวแบบนี้เลยแต่เขาก็รู้สึกถึงความเป็นอิสระดี แล้วก็รอคอยทำไมถึงเกิดการรอคอยแบบนี้คะ อะไรที่เกิดการรอคอย การรอคอยนี้เกิดจากอะไร การรอคอยนี้เกิดจากอะไร มันเหมือนต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมแต่มันด้วยเหตุและผลด้วยความจำ มันมีเหตุผลน่ะมันมีเหตุผลถามว่าเลิกกันแล้วเป็นยังไงไหนดูซิว่า ทำไมเลิกกันล่ะ Justice คุณอาจจะดีลกับราศีตุลราศีสิงห์ ราศีตุลราศีสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทำไมเลิกกันเหรอ เพราะเด็กไหมมีความสัมพันธ์ที่มีใครมาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนหรือเปล่า หรือเพราะว่าบางทีมีเหตุและผล หรือว่าคุณอาจจะอยู่กับสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าอยู่ในความฝันอันยาวนาน รู้สึกว่าใครบางคนในที่นี้ไม่ได้เต็มที่ในความสัมพันธ์ค่ะ คือเราพยายามทำเต็มที่แล้วดูแลจิตใจดูแลทุกอย่างแต่ว่าพอทำอะไรไปไม่ได้ได้รับ อะไรกลับคืนกลับมาเลยมันทำให้รู้สึกถึง เบื่อความเบื่อหน่ายที่จะทำมันบังเกิดความรู้สึกว่ามันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ เราทำเต็มที่แล้วอะแล้วก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย การที่เราทำอะไรกับการให้อีกฝ่ายไม่ทำอะไรมันก็แย่มันรู้สึกแย่อยู่นะ เลิกกันเพราะว่า เหตุผล เพราะภาพลวงตาเพราะว่าคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันไปนานๆเราจะดีต่อกัน เราจะ ดีต่อกัน เราจะ เรียกว่าอะไร ใช่เพราะความสัมพันธ์ไม่ถูกเติมเต็มเราขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าการที่มี อยู่แล้วมันไม่ดีไม่มีก็ได้นะถ้ามีอยู่แล้วไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยทำให้เราสบายใจไม่ได้ให้ความรักกับเราไม่ได้แคร์เราไม่ได้สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็มีทางเลือกของเราทำไมเราต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนขนาดนั้น มันอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้มาเป็นระยะเวลานานมากเกินไปก็ได้ พอเจออะไรมานานๆก็ระดับให้รู้สึกว่าไม่เอาละเบื่อละไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ เราเดินจากไปได้ไหมอ่ะเราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้นไหมคะ อารมณ์เหมือนประมาณ บางทีความคิดของคุณนะกับความคิดของเขาเนี่ย มันเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะสวนทางกันแล้วอ่ะ มันไม่ไปทิศทางเดียวกันแล้วมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง มันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง มันไม่ได้มีความสุขแบบที่เคยมีหรือว่าอย่างที่บอก มันไม่ถูกเติมเต็มในบางกรณีนะมีคนแทรกเข้ามาเป็นเด็กกว่า หรือว่าเราอยู่ในความฝันที่ดูแลไม่ได้ โอเคไหมอ่ะ ส่องคนรักเก่า How are you ไปส่องดูคนของคุณกัน เลิกกันแล้วชีวิตเขาเป็นไงเขาสบายดีไหมเขายังคิดถึงเราไหมเขาอยากกลับมาหาเรามั่งไหมหมดมนหมดกรรมหมดวาสนากันแล้วหรือยัง มา ส่องคนรักเก่า How are you คุณธาตุดิน16ถึง30 กันยา อ่ะเรามาดูกัน เขาเครียดนะเขานอนไม่ค่อยหลับหรอกจิตตกทีเดียวนะเขามีความเครียดที่ถาโถมเข้ามา เขารู้สึกว่าต้องอดทนต้องเข้มแข็งไว้กับสถานการณ์เขามีความน้อยใจกับบางเรื่องค่ะ กับความรู้สึกของการรักตัวเองเขาอาจจะรักตัวเองมากก็ได้นะเขาเป็นคนฉลาดนะคนเนี้ย ความคิดของเขาฉลาดเขาพยายามตัดใจเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนกับชีวิตเขาตอนนี้มีเส้นทางที่เลือกถามว่าชีวิตเขาโอ้เขาก็มีความสุขดีนะบางคนเขากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่หรืออยู่กับลูกๆลูกๆก็รักเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเขามีพ่อแม่พี่น้องที่ดูแลดีก็ได้ ถามว่าในความเป็นจริงเขาก็เครียดนะเขาฉลาดเขาเก่ง เขาพยายามรักตัวเองให้เป็นแล้วก็ลืมความทุกข์โศกลืมพยายามตัดใจจากสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันดราม่า ถ้าอะไรกับชีวิตเขาดราม่าเขาพยายามปล่อยพยายามวาง พยายามไม่สนใจพยายามที่จะ ปรับตัวเองให้ได้ เพื่อไปข้างหน้าก็ได้นะพยายามตัดใจหรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันมีเรื่องทุกข์อ่ะ มันหมายถึงเรื่องทุกข์ที่มีเยอะเกินไปแล้วไหม เรามีเรื่องทุกข์นั้นเยอะเกินไป เราก็ควรจะ เราก็ควรจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเพื่อโฟกัสเขาอาจจะกำลังโฟกัสเขากำลังอาจจะมีเป้าหมายเขาอาจจะกำลังมีความสุขดีหรือเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรเพื่อครอบครัวก็ได้นะ เหมือน10ถ้วยเนี่ยยุ่งกับครอบครัวพี่ป้าน้าอาลูกเต้าบุตรบริวารพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขานอนไม่ค่อยหลับเขามีความเครียดเขารู้สึกเหงารู้สึกน้อยใจแต่เขาก็ต้องทนแหละอารมณ์นี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ คิดถึงซิคิดถึงแล้วเสียใจด้วยใช่เขาคิดถึงแล้วเขาเสียใจ จริงๆเขาคิดนะในตัวในลำพังตัวเขาเองอ่ะเขาค่อนข้างมั่นใจเขามีตัวเลือกนะเขาสามารถมีตัวเลือกในชีวิตใช้ชีวิตที่ดีได้แต่เขาอาจจะทนอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เหมือนเขารักอ่ะเขารักเขาถึงทนเขาก็เสียใจเหมือนกันที่ต้องห่างกันถึงการจากลาแต่การอยู่ การจากลากับการอยู่ก็ผลลัพธ์ไม่ต่างกันค่ะมันก็เขาก็เสียใจเขาก็ทุกข์นะ ค่อนข้างทุกข์ทีเดียวค่ะ อยู่ก็ไม่สุขค่ะไปก็ไม่สุขอารมณ์ประมาณนั้น อาจจะคิดว่าโถอยู่ตรงนี้ก็หาความสุขไม่ได้เลยพอไปมันก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีดีกว่าอยู่ดีกว่าอยู่ไปดีกว่าอยู่ <laughs> อารมณ์คือไปดีกว่าอยู่นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ เขา วางแผนอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณบ้างหรือเปล่า วางแผนอะไรไว้ บางทีเขาอาจจะคิดว่าการอยู่กับคุณมันคือกรรมก็ได้ เขาคิดถึงเขาอยากกลับมาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวอีกครั้งถึงเขาจะดูแบบไม่สนใจไม่ใยดีหรือดูไม่อะไรก็ตามแต่เขายังระลึกถึงเสมอถึงการเป็นครอบครัวถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถึงมันจะจบไปแล้วถึงมันจะเลิกไปแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้อยากจบนะ เหมือนตัวเขาเองก็ยังกังวลใจยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆการอยู่รวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุอ่ะใช่มันมีเหตุให้ต้องไกลห่างอาจจะไม่ได้เรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเงินทองปากท้องอาจจะเป็นชีวิตที่มันเลือกไม่ได้มันต้องเลือกอะไรอย่างนี้ไง มันอาจจะเป็นชีวิตแบบนั้นก็ได้นะคะ คนเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง จะลำบากอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อ่ะ อารมณ์ประมาณเหมือน แบบเราอยากจะห่างกันเพื่อต่างคนต่างไปใช้ชีวิตแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขาวางแผนอะไรไว้เหรอให้เขาเข้มแข็งก่อนคิดถึงนั่นแหละแต่ว่าจริงๆการจากมันก็ดีเหมือนกันมันหมดภาระหมดหน้าที่ต้องเข้มแข็งและเดินต่อไปค่ะ เขารักคุณไหมอ่ะ รักไหม คุณอาจจะดีลกับราศีมังกรราศีมังกรราศีกันย์ราศี อะไรเพิ่มเติมเข้ามา เขารักคุณไหมก็รักนะจริง ความรักเนี่ยมันโอเคเลยความรักความต้องการการอยากมีอยากได้แต่มันมีเหตุจำเป็นด้วยแหละอ่ะ พูดถึงเหตุจำเป็นด้วยแหละ มีเหตุจำเป็นอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวอาจจะใครในที่นี้มองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นราคาหรือใครในที่นี้อาจจะมีเรื่องของปากท้องเข้ามาเอี่ยวความจำเป็นค่ะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไหม โอ้มีคนมาจีบเยอะแยะแต่เขาไม่เอาอ่ะคนนี้เขาเลือกเยอะเขาไม่เอา เขาไม่ได้สนใจอะไรเขาสนใจเงินค่ะชีวิตความมั่นคงเงินทองความรักคนนี้ถ้ารักใครแล้วรักจริงจริงๆถ้าเขาลองได้รักใครชัวร์ครับมันมีคนเข้ามาจีบมันมีคนเข้ามาหาแต่ดูเหมือนไม่เอาเขาอาจจะมองถึงความไม่สนใจแล้วก็ถ้ารักใครแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ว่ามีคนในความรู้สึกของเขานะความรักเนี่ยมันดูเหมือนถ้ารักใครแล้วเขาก็ถอนตัวไม่ขึ้นหรอก เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละมันรักแบบรักเราลืมไม่ลงไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆมีคนเข้ามาจีบเยอะนะ ควรรอหรือควรพอคะ ควรรอหรือควรพอ ควรรอหรือควรพอ รอได้ถามว่ารอได้ไหมใช่อาจารย์มามองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังคงอาจารย์มองนะมันยังไปไปกลับกลับยังรู้ข่าวข่าวต้องทำใจมันอาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะต้องใช้เวลารอได้นะถ้าอยากรอถ้าคุณไม่มีใครก็รอไปแต่ถ้าคุณมีคนใหม่ไปแล้วก็ไป บางทีสิ่งเก่าๆมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราสองคนมีความสุขอีกแล้วก็ได้ นะคะโอเคไหม เขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ The Moon เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับความสัมพันธ์เขาตัดสินใจทำอะไรไปก็ไม่ได้สุข ที่ผ่านมามันก็ยากลำบากกับชีวิตนะตัดสินใจคือเขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่แบบนั้นถูกเอารัดเอาเปรียบไหม ไม่ถูกเติมเต็มจริงๆจริงเขาก็อาจจะตัดสินใจถูกก็ได้ที่เขาเดินไปอ่ะเพราะว่าการอยู่แบบนี้มันก็ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ค่อยแสดงความอะไรต่อกัน จบไปมันดูมันก็โอเคนะถ้าฝากบอกได้เขาก็อยากฝากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงการเป็นครอบครัวอยู่ถ้าคนเคยเป็นครอบครัวกันหรือเขาอยากได้คุณเป็นครอบครัวก็ตาม แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยต่อการที่เราสองคนจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ก็ลองมองไปก่อนอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์ รักนี้ The Empress เลยนะ รักนี้ ทำงานไปทำงานโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆเดินไปข้างหน้าบางทีถ้าความหลังครั้งเก่าอะไรที่มันเจ็บปวดก็ทิ้งไปอะไรที่มันดีๆก็เก็บคืนเก็บมาไว้มีโอกาสเริ่มต้นไพ่นะอาจารย์ไม่รู้นะใครบางคนที่ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ถึงจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถึงจะไปอยู่ในไอ้นี่ของตัวเองแต่ใจยังคงรักมั่นจากที่มองใจยังคงมีต่อกันใจยังคงรักมั่นใจยังคงไม่ได้ ห่างหายไปไหน ใจยังคงอะไรอาวรณ์กันอยู่แปลกจังเลยอะเลิกกันแล้วแต่ว่ามันมีเหตุผลกลใดนะว่าเหตุผลสำคัญคืออะไรเนี่ย เหตุผลของการเลิกกันจริงๆมันคืออะไร ความเห็นไม่ตรงกันค่ะความรู้สึกเบื่อหน่ายความคิดที่มันสวนทางกันมากกว่าบางทีเราก็เบื่อกับความคิดของเขาบางทีเราอยู่กับใครสักคนนะเราก็ยังรักอยู่นะแต่เราก็เบื่อในความเป็นเขาด้วยความที่เขาที่ไม่ฟังใครอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองไม่รู้จักฟังใครเลยเป็นอารมณ์ที่น่าเบื่อเป็นอารมณ์ที่ไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเป็นอะไรที่ไม่โอเคเลยอย่างนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันเบื่อมันเจอมานานเหมือนห่างกันแล้วมันดีกว่าห่างกันแล้วรักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อารมณ์ดีๆแล้วกลับมาเจอกันอาจารย์มองว่าใครบางคนในที่เนี้ยยังเป็นบุญเป็นกรรมต่อกันใช่รอวันที่จะกลับคืนมารอวันที่ความคิดให้ที่ผ่านมามันตกตะกอนก่อน มันมีโอกาสเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนรู้ใจที่ดีเป็นกัลยาณมันไม่ได้จบกันแบบว่าเกลียดกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะมันมีความน้อยใจอยู่แต่มันก็ไม่รุนแรงขนาดที่จะต้องแบบไม่ถึงกับมองหน้ากันนะ หรือบางคนอาจจะเหนื่อยเกินไปกับการอยู่ตรงนั้นก็ได้ ไม่พยายามอะไรเลยเหนื่อยเหลือเกินแล้วเราแยกกันไปซะดูซิต่างคนต่างไปอาจจะได้ดีกว่าการอยู่ร่วมกันก็ได้ความรักไม่ได้มองถึงแค่ความรักอย่างเดียวมันมองปากท้องชีวิตการทำงานด้วยโอเคไหม อ่ะ ขอไพ่แนะนำไพ่แนะนำมัน บอกว่าอะไรเหนื่อย ไปดูแลตัวเองต่างสมมตินะในกรณีที่เห็นเนี่ยต่างคนต่างไปดูแลตัวเองแล้วก็ดูว่าวันหนึ่งสมมติว่าวันนี้เราอยู่ด้วยกันเราไม่พอใจกันเราบาดหมางกันเราไม่มีกันและกันเนี่ยมันจะทำให้คุณสองคนได้คิดได้ไหมล่ะว่าเราควรจะอยู่ด้วยกันเราควรจะถนอมน้ำใจกันไว้อะเราควรจะดีต่อกันให้มาก เพราะว่าไม่มีใครดีต่อเราเท่าเขาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นบุคคลที่สามนะถ้าเราเป็นบุคคลที่สามหรือว่ามีคนมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์เนี่ย มันก็คงต้องจากราประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ใต้คลิปมีไลน์นะคะแอดไลน์มาได้เลย โอเคไหมเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ